โอ้ไม่มีตอนไหนที่กูไม่ได้โดนแดด สำรวจดูรอบๆอ๋อรู้แล้วไปต่อเองไม่เป็น หาทางไปไม่เจอ อุ้ยยังแรม โอ้เก็บได้แล้ว ตัวมันใหญ่เกินไปปะวะ โอ้ ว่าจะไม่ตายแล้ว เขาไม่ได้ระเบิดสามลูกมาก็ไม่น่าไม่น่ารอด อ๋อ ทำแหละไปแล้ว อยู่ก็ได้ปะ เกียดแบกเอง คงไม่เจออะไรที่มันสามารถทำให้ปลาฉลามตัวขนาดนี้สลบได้ละ โอ้โอ้ อ๋อตายติดแล้วเลย เอ๊ะ ขอโทษนะ ที่ต้องยิงนะ เนื้อนาวาน นี่ไง ประตู แล้วก็มีแผ่นเขียวความไม่ตั้งไว้อยู่หน้าประตูด้วยไปถ่ายรูปมันแล้วไปขอด็อกเตอร์ถอดความดีกว่านั่นไง ฉันก็หามันไม่เจอ แอนรูปนี้ก็หนาวโอเคแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วด็อกเตอร์ดกเบคอนดูเลยแล้วกัน ได้เจ็บ เย่ ด็อกเตอร์เบคอนสวัสดี ผมเจออะไรมา ช่วยดูภาพถ่ายหน่อยสิ โอ้แผ่นหินโบราณของชาวทะเลอย่างนั้นเหรอ แต่มันเก่ามากเลยสภาพกูดูไม่ซื้อ เอาอีกแหละไม่เป็นไร แบบนี้ก็พอใช้อุปกรณ์ถอดรหัสได้อยู่ คุณช่วยถือภาพแบบนี้สักแป๊บหนึ่งสิ เยี่ยมผมอ่านมันได้แล้วโชคดีจัง โอ้ดีดีนั่นก็โล่งใจมันเขียนว่าอะไรหรอ ดูเหมือนมันจะเป็นคาถาประมาณนั้นตัวอักษรพวกนี้ผมไม่คุ้นเลยมันยากจะถอดใจความทั้งหมดได้ทำไมคุณไม่ลองไปถามชาวทะเลดูล่ะน่าจะมีคนที่พอมีความรู้เรื่องรหัสลับหรือคาถาอยู่นะ โอเคด็อกเตอร์ขอบคุณมาก คาถาโบราณที่เป็นแบบต้องเป็นข้อก็ถอดความไม่ได้ก็หรออืมฉันจำได้ว่ามีหนังสือเก่าอยู่ในศาลเจ้าชาวทะเลเยอะแยะเลย เนียโมอาจจะช่วยก็ได้นะอ้าว เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง ไปโชว์ขออนุญาตไปตามหา สิ่งที่เรียกว่าปัดมังกร ปัดนกแก้วหัวมังกรก่อน ไม่ได้ลงมานานมาก ไม่เป็นเราไม่มีป่าสักตัว เฮ้ยไม่ตาสิงโตตอนกลางคืนเอ้ยกูโดนแดก มันเป็นปลาตอนกลางคืนเก็บได้หมดเลย นี่ด้วยเหมือนจะมีแค่อันเดียว อีกหนึ่งก็ตายดิ มันไม่ตายด้วย เป็นกล่อง นี่ โอ้สวัสดีพี่หลาม ประมาณหกนัด เอาไปเลยเอาไปทั้งตัวเลย โอ้ยเหี้ยเปาดึงกัดกูด้วย เชี่ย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  เอาคนตายดิเงี้ย เก็บมันทั้งฝูงอ่ะ เออ ต้องได้ไข่มั้งเหรอวะ ขอบคุณพระเจ้า คุณที่ยังมีอะไรให้กูออกซิเจนเติมอยู่ ไม่ก็แดกกูอย่างเดียวเลยปลาพวกนี้ รอเกินพี่ชาย อันตรายคลิปตอนกลางคืนเหรอ โอ้ยร้อยยี่สิบห้าโลแบบยาวๆครับ กุ้ง olive oil กี่โมงละเที่ยงคืน นี่ครับอีกสักนิดนึง นี่ฉันได้เป็นเป็นแล้ว ความจริง มองอีกแหละ อุตส่าห์จะเอามาเป็นเลยมั้ง เท่าไหร่นะห้าสิบเมตร แหม่ <gasps> ปักเป้าหนามทุเรียน วิ this is ปลาไหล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 ไอ้นี่ปลาไหล ไอ้นี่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 ติด เฮ้ยเป็นเป็นตุ้ย ของโคตรดี เฮ้ยปลาคนนี้มันแดกไม่เอา ปลาหมึกอะไรอ่ะ ปลาหมึกหน้าตาแปลกๆเฮ้ยมันต้องแดกเราแน่ๆเลย นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องแดกกูจริงๆด้วย หมึกกล้วยญี่ปุ่นเฮ้ยมันดุจังอะ ไอ้ชุบ แหม อายอ่ะ อายจะแดกเราอะดิ เดี๋ยว หลบอยู่แถวนี้จะตายไหมวะ ไม่เอา <laughs> ค่อยดีกว่าไปห้องน้ำแต่ค่อยดีกว่า <gasps> พี่หลามตัวมันเริ่มเลยนี่ ไปไม่ได้ด้วย สองนัดไม่พอพี่แกตายหรอกนะ น่าสนใจ รอก่อน รอไปก่อนรอไปก่อน จุกจุกจุกหากระสุนปืนก่อน นี่ไง ได้แล้วครับพี่มาครับ แม่วืดไปนัดหนึ่ง เฮ้ย โอ้ไม่มีตอนไหนที่กูไม่ได้โดนแดก ชี้ห้าแล้ว ไม่ตาย อ๋อขาด damage ไปน้อยนึง โอ้น้ำมันฉลามเสือ แรมโบดเลยนี่ ยังยังออกซิเจนอยู่ยังไม่ไปหรอก ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ลอยแหละ คุณดำมันลึกเกินไปที่คุณจะต้องการดำแล้ว เอาให้เต็มแล้วจ้า ได้เวลาขึ้นบก อุ๊ย ของดี เอ๊ะนี่ประมาณห้าสิบ สิบห้าสิบแถวนี้นี่ว่ะ อุ้ย ปลาพวกนี้จะแดกกูอย่างเดียวเลย ยี่สิบโล อะไรอ่ะ มีหรอ เอ้ย อ่าตอนนี้เป้าหมายหันหน้ามามันก็หันหน้ามันหันอะไรนี่ อ๋อ นี่ปากสีแดงด้วยเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆโดนชอบแน่กับไม่วนให้เขาดูดีกว่า มันจะแดกฉันไหมอ่ะ แปลว่าเราต้องมาเรื่อยๆนี่หว่าชี้ เราต้องการหาไอ้ปลาตัวนั้นน่ะ กุ้ง พวกนี้มีกุ้ง เว้ยพี่หลาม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  พี่หลามอีกแล้ว โอ้ยสองตัวลุมไม่ได้เด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว ตายไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่ทันละไม่มี Escape Pod กูยังไม่เอาอันนั้นเลย เอาทิ้งดิ เอาของ แม่ตะกัว ต้องไปเอา นู่นอ่ะ เราต้องไปเอา ปูขน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยตายได้ ไม่ระวังตายได้ <gasps> ได้ lobster มาด้วย ไหนซื้อ หาไม่เจอรู้ว่าหาไม่เจอ เอา ตู ตูตูตู ไข่กุ้ง lobster สีฟ้าว้าว อ๋อคุณถ่ายภาพได้ไหมงั้นหรอขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ <gasps> ปลานี่มันยังไงกันเนี่ยทาลิปสติกให้มันเพื่อให้เงินเพิ่มงั้นเหรอ <laughs> ลองเล่นน่ะจริงแล้วฉันเคยได้ยินเรื่องปลาแบบนี้อยู่นะ จะภาพคุณไม่ใช่ประโยชน์อย่างดีเลยผมแสดงว่าคุณก็อาจจะต้องถูกใจเอ้ยขอบคุณครับ มีจุดถ่ายภาพอยู่ทั่วทุกแห่งขอบคุณสำหรับความร่วมมือ ไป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 มันโชว์รออยู่ โอเดฟคุณจำไม่ได้หรอ อืม ตุงตุรุงตุรุงตุรุง โอ้ปันเจเออคุณคุณอะไรวะลืมชื่อ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่อีสถานีอินดีซีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยค่ะ เพราะที่เราทราบแขกคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกับบัญโชแล้วก็นิสัยฉันหมายถึงนักแสดงระดับตำนานนะคะ ใครวะ ยอยกี้ ประทานโทษนะฉันชื่อโลอิส จากแนนบันโชเมื่อแต่ก่อนที่ฉันเห็นเน้นคุมร้านอาหารโรงแรมห้าดาวนี่ไม่ใช่ร้านอาหารโซมแบบนี้นี่ เมนูฉลามขายไม่ดีเหรอจ๊ะ <laughs> มารยาทแย่ใช่ไหมหล่อนนี่คือนักวิจารณ์อาหารที่ใส่ร้ายนายหรือเปล่า คุณโยชิเอะช่วยเล่าเรื่องให้นายฟังสินะใช่แล้วหล่อนนั่นแหละ แล้วคุณมาสถานที่โทรมๆแบบนี้ทำไมล่ะฉันคิดว่าคุณจะมารีวิวแต่อาหารที่มีชื่อเสียงเท่านั้นซะอีก แม้การรีวิวของเธอตอนนั้นอ่ะมันทำให้เสี้ยนหนามที่ตอนอยู่ตอนนี้ไงล่ะ ชื่อเสียงของฉันน่ะเสียหายเพราะความคิดเห็นที่บอกว่าฉันใจแคบขาดสมบัติกับเป็นนักชิมและ แล้วการอาชีพการเป็นนักวิจารณ์อาหารก็ไม่เป็นที่ยอมรับจากนั้นมาทั้งหมดก็เป็นเพราะเธอเสิร์ฟเมนูน่ารังเกียจให้ฉัน เราพยายามจะเข้าวงการนักแสดงแต่ก็ไปได้สวยเท่าไหร่แย่เลยพาสโต พูดดังนั้นก็ได้ วีวีปรากฏตัวพาสโตจิตวิญญาณแห่งอิตาลี ฉันขอแนะนำให้รู้จักพาสโตแอนติจวน พาสโตแอนโตจิโนจิโอวานี่อ่านยากจังวะที่ฉันพามาจากอิตาลีเพื่อสั่งสอนให้รู้ว่าอาหารเลิศหรูมันเป็นยังไงไงพวกฉันได้ยินมาเรื่องอะไรเยอะแยะเลยแล้วเชฟนอกคอกที่รู้สึกแปลกๆก็เรียกร้องความสนใจเนี่ยนายมันก็พวกดีแต่เปลือกวันนี้ฉันพิสูจน์ให้เห็น ทำไมเชฟและคนครัวจะต้องเข้มงวดในการปรุงวัตถุดิบพวกกาลเวลาทดสอบเขาแล้ว เปลี่ยนวัตถุดิบให้ผ่านการทดสอบกาลเวลา ไม่ได้ทำให้อาหารอร่อยขึ้นอาหารพวกนายมันน่ารังเกียจ ฉันแสดงให้เห็นเองว่านายได้เรียนรู้ทำไมอาหารอิตาเลียนถึงเป็นอาหารแนวหน้าของโลก ว้าวกินดราม่าโชยมานะคะอดใจไม่ไหวแล้วจะจบยังไงเอาละค่ะติววันนี้ก็คือพาสต้า ไม่ข้อการแข่งมันผู้ท้าชิงได้เปรียบทุกทีเลยอ่ะ ศึกศึกท้าชิงระหว่างยอดเชฟยอดฝีมือทั้งสองเรามาดูคอยดูกันนะคะว่าใครคือ คนที่วินเซนต์จะเลือก เหมือนเช่นเคยการแข่งขันจะเริ่มต้นอีกสองวันดังนั้นเราพบกันที่นี่อีกสองวันนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในยอดเชฟท้าชน พาสต้า คนแข่งกูมาจากอิตาลีกูทำซูชิขายเออพาสต้าไม่โกงมาหน่อยเหรอไอเชฟอิตาเลียนนะก็ได้เปรียบดิ ฉันดูรายการในทีวีแล้วเห็นบอกว่าหนึ่งในสปอนเซอร์รายการก็คือ บี เอ ซี Company น่ะ บี เอ ซี Company ร้านอาหารแฟรนไชส์ชื่อดังเหรอ ร้านของพวกเขาก็ดีอยู่นะแล้วทำไมหรอ ถูกต้องพวกเขาอาหารดีใช้วัตถุดิบสดใหม่ด้วยแต่ว่าแต่ว่า อักษร C ใน บี แอนด์ ซี มาจากครอฟอร์ดไงนั่นแหละปัญหา อะไรนะบริษัทของโรอีสครอฟอร์ดนั่นเหรอ ธุรกิจครอบครัวของหล่อนจะไม่ถูกสักวันหนึ่งหล่อนต้องรับช่วงต่อเข้าใจละเพราะอย่างนี้เองหล่อนถึงมีความรู้เรื่องอาหารทั้งที่เป็นทั้งที่เป็นนักแสดงใช่ไหมนั้นเลยว่าหล่อนมาเอาคืนในรายการนี้แน่ๆก็เป็นไปได้ แล้วยังไงทั้งหมดที่หล่อนทำได้ดีคือการเลือกทีมการแข่งขันหลังจากนั้นก็วินเซนต์แล้วว่าจะจบยังไง ลิ้นของเขาไม่เคยโกหกฉันยังมีโอกาสชนะอยู่ถ้าฉันเตรียมตัวดี ครั้งนี้ฉันจะใช้เมนูจากหมึกและกุ้งช่วยไปหาหมึกฮัมโบกุ้งขาวข้าวสาลีกระเทียมให้ฉันหน่อยนะ หมึกฮัมโบ เป็นนักล่ายามค่ำคืนนะจะต้องไปดำน้ำตอนกลางคืนเพื่อจับมันโอเค เอ๊ะการทางนี้ไม่ง่ายสำหรับปันชงเว้ย เขาบอกว่าจะไปดำน้ำตอนกลางคืนก็มี quest ตอนกลางคืนมาให้ฉันทำเลย